สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn วันนี้สถาปนิก songporn มา เดินที่ร้านค้าจตุจักรนะครับ เพราะว่ามาอุดหนุน เออมาอุดหนุนร้านค้านะครับ เพราะร้านค้าซบเซาไม่มีใครมาซื้อก็ต้อง มา ช่วยซื้อนะครับ เอ่อ เศรษฐกิจ หรือว่าการค้าขายจะได้รุ่งเรือง เป็นตัวขับเคลื่อนครับ วันนี้ก็จะมาเหมาสัก สามพัน สี่พัน นะครับ ที่ร้านค้าแถวจตุจักรนะครับ มีร้านค้า เอ่อคนเดิน ซบเซาครับเสาร์อาทิตย์นี้ โอ้โหพระเจ้า เขา อ่าทำให้มัน น้ำกระเซ็นมาเพื่อจะได้ลดความร้อนร้อนร้อนมากนะครับ นี่นะครับก็ต้องมา ช่วยกันซื้อช่วยอุดหนุนคนไทยครับ ชาวต่างชาติก็ไม่มาซื้อเท่าไหร่ครับมีแต่สถานี songporn เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ จะช่วยกู้สถานการณ์ วิกฤต มาช่วย ซื้อของที่ จตุจักรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ